เริ่มแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีอีกรอบค่ะ ตอนสวยๆ ตอนนี้มาช่วยงานอยู่ค่ะ มื้อนี้เริ่มแล้วค่ะ เตรียมนำข้าวปุ้นเข้าปาด เมี่ยงข้าวปุ้น เด็ดผักเด็ดหญ้านะคะ งานไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ <laughs> มาเด็ดผักกันว่าเป็นพี่น้องเอ๋ย
เอาไว้อาวุธ
เอามาเฮ็ดหยังอาวุธ
ลอยมาทางนี้ลูกหลาน
มีแต่ย่องกินแล้วว่ามันแซ่บ ทุกคนตัวเองบ่ได้ดอก ไปมึงบอกมันยังมาเถียง
แต่ว่าแล้วก็มันก็ซอยงานอยู่นี่ล่ะค่ะ เบิดมื้อ
มันขี้คร้าน หมู่ปิ้งกล้วยมื้อนั้นมันก็นั่งเบิ่งทำตามมามาอยู่
สองมื้อ มื้อแต่มื้อวานและมื้อสาม แต่มื้อวาน กินตั้งแต่มื้อวาน
มีเลยเละ
หอมใส่
เลือดเลยเละ
งานใหญ่มาก งานใหญ่เลยค่ะ กินสามมื้อ กินสามมื้อ บัดนี้อันเก็บถ้วยเก็บบ่วงก็กินอีก
เนี่ยขนมอีป่ายังอยู่บ่กิน
สรุปแล้วว่าได้ไปกินอีก งานนี้ไปเซิร์นอำมาลากับนางพลานะคะ เมื่อวานเนี่ยเอาซองไปให้ค่ะ แต่บ่ฮู้นางสิมาได้บ่ ทางบ้านนาบัวกาโทรนำวอนๆ อยู่ไปแห่ผ้าป่าอ้าย
กินเพื่อนก่อยไป
ไปเลย ไปด้วยเลยโอ้มาอยู่เฮือนไปขนมน่ะ
อ๋อ
แล้วแกรวย
ไปไปเจ้าก็ไหนมา
ก็เลยบอกว่า
ใช่ไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
นี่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 
บ่
มันหนักลูกมันกับแม่
กินไม่ได้ค่ะ
แกงหัวได้
แกงหัวอีกเลย
เอ็ม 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 สร้างใหม่แล้วบ่งานลอยนะ เมื่อคืนนี่กูพาบ่ได้กิน เพราะเพื่อถามว่าผาว่าอี 500 เพราะว่ากินเบิดเลย
คือคู่มื้อ
สูทสีผ้าได้ใส่ออกงานไหม
บ่ งานเจอ
บ่ได้ มันก็พัง
งานนะของเจอ เพราะว่าสินเพิ่นให้เด้
ลูกกูนะว่ามันก็บ่พังดำ โอ้ หม่องละ 700-800 หม่องละ 500-600 บาท เราโน้นนาติกี้นั้น
บ่ต้องเงินตามพูดว่ามาตามพูด
ดำเนิน
สีขี้มาปลูกผักนะคะ
มันดังแต่จะเข้ากล้องมาลิ้วมาน่ะมึงนี่ย่ำมึงหงมันบ่ทันแล้ว
โต๊ะกล้ามนิดหน่อยแล้วมันหอม
ไก่ยังมีเงิน
สราวเฮ้ย สราว
อันนี้ปล่อยงานยาเต็มที่นะคะ ยาปล่อย
ปล่อยเรื่อยๆ
อันนี้เริ่มปล่อยแล้ว เพิ่นว่าแชร์มาเป็นเมียน้อยลูกชายเพิ่นอีกแล้ว
มีประมาณ
เมียน้อย กะเดียวว่าลูก สี กะเดียวว่า
เป็นเมียน้อยคนมันเบิดบ้านนี่แหละ
สี ลูกไผเห็นเมียปู่ซะ
มาได้
ใจไกลเวร
เป็นตาย่อเป่าธาตุได้ดีเว้ย
ของแม่ บนโลกนี้แต่ได้สิ้นบุญวาสนา
โอ้ ของเป็นสยา
โอ้ย น้อย
เด้ยากะ
น้อยยาให้น้ำได้
ผักมันจะแซ่บเฮ้ย อันนี้เมี่ยงกระปรุนนะคะ เมี่ยงกระปรุนนะคะ
น้ำลาย
โอ้ย ทากันน้ำลายเปื้อนมึงน่ะ
เอาขึ้นแน่
ทากันน้ำลายเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
เอียง เอียง
เอียงกู
เฮ้ย อย่าเศร้าอันนั้นลาย เฮ้ย เดี๋ยวจะเป็นส้มผักนะ
มันจะเป็น
นั่นเด้ ย่าตำมะฮุ่งให้กินนั่น จับโคกมาทางปุโลด
เฮ้ย มึงเอาไปเครื่องไปแล้ว
ย่าสิตำให้ลูกไปกินสมัยนี้
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้มันสราวคือกันจ้า
ใส่เลยเหรอ
คนๆ ค่ะ แต่งหน้า
น้ำกระปุ้น
แล้วจ้า แล้วแล้วจ้า
พร้อมเอามา
อันนี้เมี่ยงเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำค่ะ ใบไม้จ้า นี่ห้องกอเรียวจ้า อุ้ย จองได้จ้ะคุณพี่ ชิมเลย ให้คนงามชิมซะก่อน มาลอดนะฮะ มาลอด ถ้วยใหญ่โลด ถ้วยกระซ้ำน้อยมื้อนะ พุ่นทั้งข้าเจ้าแยกทั้งพุ่นไหน เป็นอะไรร้อย เอโคบอก อันน้ำตาลตัดเลย มึงมาทางนี้ เออ แต่เธอ พอละเยง
อันนี้สิ
ทุบแบง แบงมานี่
มาว่านั่นน่ะ ไอดอล ไอดอลนะ
ฮะ
น่ะ เรื่องกันไอดอล
เอาอีก
โอ้ย เบิดบ้าน
สิเอาทั้งพื้นนั่น เอาทั้งพื้น
คนโยดแต่ไอดอลอีกแล้ว
เอาทั้งพื้นนะ มันจะมีแต่ผักกะหล่ำนะ
เขาก็โทรบอกกันแน่เลย
ทั้งลุ่มมึงคนบ่ทันทั่วนะ อ่ะ
พอแล้วมันติดติดนั่นเนี่ย เมี่ยงพร้อมค่ะ น้ำกระปุ้นพร้อม กระปุ้นพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมสิชิมได้นะคะ
ชิมได้จ้า อันผู้บอก ผู้เตรียมนะก็บอก
สบาย
เอาถุงยางนะ เอากระเป๋านะมาใส่แล้วลงไว้พื้นซะ นั่นกระเป๋าอัน กระเป๋าอันน้ำแข็งนั่น บ่เอาลงไว้ลุ่มก่อนก็ได้เอ้ย มาเบิ่ง
แล้วแล้วนะคุณนะปะ
แล้วแล้วมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเองอะ กะปิเด้อก้อย มึงคือบ่ซื้อกะปิมานะ
ไปซื้อ
ก้อยไปซื้อกะปิไป
มาใส่เลยจักหน่อย
กระปุ้นแดงจึ้งครึ่ง
ตุ้ยน่ะคือบ่เอานมข้น
เผ็ดบ่อีน้อย เผ็ดบ่คะ งานเล็กๆ นะคะ ทางนี้ก็เสริมความงามกันไปนะคะ เตรียมใส่กับงาน ทางนี้แผนกอะไรคะ แกะกระเทียม
ค่ะ
ทางนี้ก็แผนกนะคะ แผนกครัวค่ะ หันหน้างามๆ มาดูเอ้ย เสียงน่ะดังเนาะ เฮ้ย พุ่นเอื้อยเขานะคะ ล้างถ้วยในงานแต่งค่ะ งานนี้นางสีบ่ได้ล้างถ้วยในงานแต่งนะคะ ยั่วนะจักหน่อย มีข้าวหรือยัง เต็มติ๊บเจือกเผือกนะคะ พี่น้องเอ้ย งานไม่ใหญ่ ก็หน้าเจ้าของแหละ เอาเซรั่มไปใส่ติละหญิง เออ เซรั่มหน้าขาวลอกสิวลอกฝ้าค่ะ หม้อน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซีม อันนี้หม้อซีม บ่ทันได้กินอะหลี อันนี้เฉพาะอันกินเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ผู้แขกมาซอยซื่อๆ นะคะ หน่อไม้เฮาน่ะคือสิเบิดแล้วบ่เฮ้ยหม้อนะ เอานั่นเหรอ
น่าเด้นะ ย่างอยู่นะคะ
อ๋อ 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 นะคะ มื้อนี้ก็มีแต่อ้ายเอื้อยน้อง มื้อนี้ก็ซอยงานอยู่นี่เมิดมื้อนะคะ พาสิไปเบิ่งหม่องสถานที่วงดนตรี น้ำดื่มสายเงิน
มึงเอามาจาก
ซุกกูไปเบิ่งหม่องฮ้านรำวงก็เด้อ
วงใช้เขายังบ่ทันมา
คือบ่มาล่ะเวทีนั่น ทางนี้ก็สิหม่องรับแขกพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ได้ บัตรเชิญจักร้อยหญิง
ประมาณ 300 จ้ะ
เหรอ ประมาณ 300 โอ๊ย แต่มันก็กว่าอยู่หั่นล่ะค่ะ บ่ได้เกี่ยว บ่ได้อันนั้นกับอันงานเรานะคะ อันแค่บัตรเชิญก็ 300 400 ละค่ะ อันนี้บ่
พี่มาไว้พี่โลดทางพี่
อันนี้คือหนังหน้าเจ้าบ่าวนะคะ กระสัง
เดี๋ยวจะให้เขาถอยมานะ
อันนี้คือหม่องรับแขกค่ะ ติดหนทางเลยเหรอคะ ทาง
เขาพูดรถก็ได้นะ เพราะมึงสิพาไปนี่ก็ได้
เข้านี้เลยค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่วยงานเบิดมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย จนฮอดมื้ออื่น จนฮอดมื้อฮื้อพุ้นแหละค่ะ คุณบ่ได้พวกก็คือสิบ่ได้ไปนะคะ
สิริพร อำไพพงษ์
นี่เหรอ
ท่านน่ะมันจะตำมาลุง
อ่ะ ตำลงค่ะคุณย่า บ่เอา เอาซ้ำอนุบาล 3 เด้อ ลูกไผ่กินเผ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้
กินเผ็ดบ่ได้บ่
มัน เดี๋ยวกระเพาะจะขึ้นก่อน
ถ่ายอยู่บ่นี่นะ
<laughs>
ถ่าย
เอาไปแนวใด กะงาม บ่ได้ผู้จื้อเวอร์อยู่ เห็นไก่อลีได้กระโบกตานะ คมคม ว่ามันมีดโกน <laughs> <laughs> ลูกไผ่ก็อยากอันนั้นย่องเก่งอยู่ได๋ ย่องเอาหน้าเฮ้ย บ่ตาย ได้กูก็ได้เป็นเมียน้อยคือเก่า แฮงกะคัก เอ้า บ่ได้เองบ่ได้กินกาแฟนะเฮ้ย เออ กะเบิ่งแน่ ไปนี่ก็ไปนี่ นี่ก็ผัวโยดนี่ มันมาแล้วก็มานำกัน เบิดบ้านนี่แหละ
ของมันสตอรี่
เขาก็เข้าทางเมียอยู่เด้เฮ้ย เออ
ท่าดีก็เมียเขา
เออ ก็เข้าทางเมียอยู่
ผัวเขาบอก
เออ ระวังเด้อ ระวังแค่เดืองเด้อ สำหรับปั๊มปีก เอาไปหาซิมกับปุ้นดีกว่า บ่เอาอะไร ฮะ โอ้ย มันเพศเดียวกัน มันสิตีหัวกันนะติ ผีเห็นผี ผีหลอกผี บ่ไหวนะคะ ยกเว้นผัวอีล่อนค่ะ เบิดบ้านนี่นั่น นอกอาหารเป็นผัวฉันเบิด
ลูกคอกลูกเคย
กูบ่ได้แค่ได้แงะ ลูกเขยหลานเขย กูก็บ่ได้ตีได้งี้ คันเขาเล่นกับกู
พอบ่ผู้หญิงหลายเด้อ
ฮะ
กระจับหนึ่ง
ยั่วๆ ค่ะ เอ้า ขออนุญาตนั่งกินสวยๆ ก่อนนะคะ พักยกกันเฮ็ดเวียกก่อน
ไปหูกันจ้า พี่ ลงมาพี่ บ่อยู่ทางบ่ได้คายเด้อ
กูยังอมข้าวปุ้นอยู่อยู่
บ่ได้อม เพิ่นอมยิ้มได้นี่ เขาเอิ้นอมยิ้ม
มึงว่า แล้วหากูว่าอม
สิพาเด้อ ให้ข้อยได้ก่อน ให้ข้อยได้
มึงอย่าถ่ายรูปให้หน้ากูจ้อยเลยติ
จอกจอย มันคือจ้อยบ่
โอ้ย เนาะ ห่ามึงเอ้ย บ่ได้ขายจักเทื่อ
หน้าเจ้าจ้อยว่าบอกอะหามุมให้เจ้าก่อนเฮ้ย
กล้องมึงนะกล้องหน้าน้อยนะเฮ้ย
บ่แม่นนะ สีข่อยบ่ได้ปรับใดน่ะ เห็นบ่ หน้าเจ้ามันมีอยู่แล้ว
หน้านางเนาะ
เออ หน้าเจ้ามันเลี้ยวอยู่แล้ว
หน้ามันเลี้ยวอยู่แล้วหน้ากู
น่ะ
ตั้งเวลา
เออ ตั้งเวลา
มันได้สิแตกนะคะ ถ้าแต่มันแอบอยู่
ครีมยังก็เซรั่มแล้ว เซรั่มเราใส่ดีๆ ฝ้าออก
เมื่อละบะ เมื่อละบะ
อู้ ยังกันพอได้
จะแม่นใส่บ่เปลือง
อ้าว ก็ของมันดีเนาะ มันสิใส่หลาย
มันจะงามไวเร่งเฮ้ย มันจังพาออกมาซื้อ ใส่หลายก็งามหลาย นี่ สี มานั่งอยู่หั่น แหมมึงกัดหมากพริกเหรอ แต่กัดกูกัดบ่ได้ กูยอม
เดี๋ยวนี้นะอิสระเอ้ย อิสระบัดเปิดเพลงก็บ่ได้ เพราะว่าเป็น
คนยั่วๆ ค่ะ
เองนะเฮ้ย
งานฝั่งนี้นะคะ ขาดข้าวปุ้นคือบ่มีงานนะคะ ขาดบ่ได้นะคะข้าวปุ้น
ไปแน่นะเอ้ย ตะกี้ยาก ลูกก็ใหญ่แน่เลย
มันเป็นประเพณี
เอาอย่างไรนะ คุณอยู่จุกสบาย คุณอยู่น้ำลูกน้ำหลาน
มา
หามบ่ มานะแม่
ช่วยกัน
ร่อนมานี่
ลุกมาหา
กูที่เป็นผู้หาม
อันนี้นะมันหนัก
เฮ้ยอย่า โอ้ย โอ้ย แห่หักเลยต่อมึงนั่น
ใส่ความรุนแรง ไม่เชื่อนะว่าไม่เคย เดี๋ยวเสียงคนค้างเดี๋ยวสิ
อ้าว ประตูน
ว่าครั้งแรกนะเด้
โอ้ย อื้อหือ ล้อมเดี๋ยวมันมาคั่วหมูแล้วค่ะ งานนี้นะคะ งัวสี่โตค่ะ หมูอีกจักโตนะคะ หมูฟาร์มหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าฟาร์ม เจ้าของฟาร์มหมู
เจ้าของฟาร์มจ้า
งานนี้นะกิน 8 มื้อก็บ่เบิดค่ะ งัวสี่โตนะคะ รวมแล้วราคางัวอยู่แบบตกอยู่ประมาณแสนค่ะ หมูอีกค่ะ โอเคละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาอันซอยซี้นหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ มื้อนี้ก็คือตูดกินอยู่นี่มื้อเท่าค่ำพอละค่ะ